สวัสดีค่ะพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบห้า นะคะลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ค่ะ รับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์คืนนี้ สามทุ่มค่ะสำหรับลิเวอร์พูลจะขาดจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมนะคะ ที่มีอาการบาดเจ็บจนต้องปิดเทอมไปแล้วสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะคะ ระบบเดิมก็จะเป็นโรเบอร์สันนะคะฟานไดจับคู่โกเมสค่ะ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลางก็จะเป็นฟาบินโยไวนาดุม เกอิตาค่ะสามประสานกองหน้านะคะมาเน่ฟิมิโนแล้วก็ซาร่าคืนนี้จัดหนักอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเกมในบ้าน ต้องบอกว่าในแอนฟิลด์เนี่ยเราไม่เคยแพ้ใครในลีกมาแล้วถึง ห้าสิบเจ็ด นัดด้วยกันนะคะ แล้วก็มีลุ้นทำสถิติก็คือชนะรวดในบ้านในหนึ่งซีซั่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ชนะไปแล้วถึง สิบเจ็ด นัดเหลืออีก สอง นัดในบ้านนะคะสำหรับสถิติเนี่ยที่เคยเจอกันกับเบิร์นลี่ย์ก็ลิเวอร์พูลค่อนข้างข่มนะคะ หก นัดล่าสุดเอาชนะได้ ห้า แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เนาะสำหรับวันนี้ค่ะนาวคาดสกอร์ไว้ที่ลิเวอร์พูลค่ะ จะเอาชนะเบิร์นลี่ย์ได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ลิเวอร์พูลนะคะ เปิดบ้านพบกับเบิร์นลี่ย์ใช่ไหมคะ โอ้ปุ๋ยไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะชนะอย่างแน่นอน แต่ทีนี้สกอร์จะมากหรือน้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปว่าจะส่งเด็กผสมกับชุดใหญ่หรืออะไรยังไงนะคะ แต่ปุ๋ยคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะชนะเก็บ สาม แต้มได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าขอทายสกอร์ไว้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนแล้วกันค่ะ